สวัสดีครับ Steel Play Channel นะครับผมตอนนี้นะครับภาครัฐนะครับก็ได้ออกโครงการเยียวยาต่างๆออกมาแล้วนะครับผมซึ่งเป็นมติครม.ล่าสุดนะครับเมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาเผยกำหนดการจ่ายเงินนะครับทั้งสามโครงการหลักๆให้ได้ทราบนะครับไม่ว่าจะเป็นโครงการคนละครึ่งเฟสที่สามนะครับโครงการเราชนะนะครับแล้วก็โครงการม สามสิบสามเรารักกันนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนะครับ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ครม.นะครับก็ได้อนุมัติมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจระยะเร่งด่วนนะครับกรอบวงเงิน แปดหมื่นห้าพันห้าร้อย ล้านบาทนะครับเพื่อบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายของประชาชนนะครับประกอบไปด้วยนะครับหนึ่งเลยนะครับโครงการเราชนะกรอบวงเงิน หกหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทนะครับเพิ่มวงเงินให้ประชาชนนะครับรวม สองพัน บาทจ่ายสัปดาห์ละ หนึ่งพัน บาทนะครับใช้จ่ายได้ถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับโครงการม สามสิบสามเรารักกันกรอบวงเงิน หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย ล้านบาทนะครับเพิ่มวงเงินให้ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม รวม สองพัน บาทนะครับจ่ายสัปดาห์ละ หนึ่งพัน บาทนะครับใช้จ่ายได้จนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับโครงการคนละครึ่งเฟสที่สามนะครับวงเงินไม่เกิน สามพัน บาทนะครับใช้จ่ายวันละไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับเริ่มเดือนกรกฎาคมเป็นต้นไปนะครับสำหรับในระยะต่อไปนะครับภายใต้กรอบวงเงิน หนึ่งแสนสี่หมื่น ล้านบาทนะครับยังมีโครงการดังนี้นะครับผมโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับระยะที่สามกลุ่มเป้าหมาย สิบสามจุดหกห้า ล้านคนนะครับสนับสนุนค่าครองชีพเดือนละ สองร้อย บาทนะครับระยะเวลา หก เดือนเริ่มกรกฎาคมจนถึงธันวาคม หกสิบสี่ นะครับผมแล้วก็โครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษนะครับกลุ่มเป้าหมาย สองจุดห้า ล้านคนนะครับสนับสนุนค่าครองชีพเดือนละ สองร้อย บาทระยะเวลา หก เดือนเริ่มกรกฎาคมนะครับไปจนถึงธันวาคม หกสิบสี่ นะครับและโครงการใหม่ล่าสุดนะครับที่จะออกมานะครับก็คือโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้นะครับผมรัฐสนับสนุน e-voucher ให้กับประชาชนที่ใช้ซื้อสินค้าอาหารเครื่องดื่มและบริการกับผู้ประกอบการที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับไม่เกิน ห้าพัน บาทต่อคนต่อวันนะครับสูงสุดไม่เกิน เจ็ดพัน บาทต่อคนเมื่อประชาชนใช้จ่ายกับร้านค้าดังกล่าวนะครับจะได้รับ e-voucher จากรัฐในช่วงเดือนกรกฎาคมไปจนถึงเดือนธันวาคม หกสิบสี่ นะครับผมและนี่ก็คือข่าวสารล่าสุดนะครับผมเกี่ยวกับโครงการเยียวยาต่างๆนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับผมสุดท้ายนี้นะครับฝากกดติดตามนะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ